อยากเทรดเอาคืนให้เร็วที่สุด แต่ไม่อยากพังซ้ำ ไม่อยากพอร์ตแตก ไม่อยากเสียเงินทุนไปอีกแล้ว ลองทำตามวิธีต่อไปนี้ดูนะครับ คุณกำลังติดอยู่ในเกมที่ไม่มีวันชนะอยู่หรือเปล่า คุณลองคิดภาพตามดูนะครับว่าคุณเดินเข้าไปในคาสิโนแห่งหนึ่ง คุณนั่งลงที่โต๊ะ มีเงินทุนอยู่ตรงหน้า แล้วเริ่มเล่นมัน คุณอาจจะชนะติดต่อกัน แต่เมื่อคุณแพ้ คุณอยากที่จะเอาคืน เมื่อแพ้อีกครั้ง คุณเริ่มเดิมพันหนักกว่าเดิม คุณเริ่มคิดว่าอีกแค่นิดเดียว คุณจะได้ทุนของคุณกลับคืนมา แต่สุดท้ายคุณกลับล้มละลาย และเดินออกไปด้วยมือเปล่า คุณรู้ไหมครับว่านักเทรด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดอยู่ในเกมแบบนี้ ไม่ใช่ตลาดนี้ไม่แฟร์นะครับ แต่สิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่ใช่การลงทุนที่แท้จริง แต่มันเป็นเกมของจิตวิทยาที่ออกแบบมาให้คุณขาดทุนซ้ำๆ แต่มีคนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้วิธีการเล่นเกมนี้ และเอาคืนได้โดยที่ไม่ต้องพังซ้ำๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีที่เร็วที่สุดในการเอาคืน โดยที่ไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อเสี่ยงหมดตัว โดยที่ไม่ต้องจมอยู่กับความเครียด และที่สำคัญวิธีนี้ช่วยคุณรอดและกลับมาแข็งแกร่งได้มากกว่าเดิม พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่เคยติดตามช่องเราเลยนะครับ ก็อยากให้ลองกดติดตามดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความเป็นจริงของตลาดคืออะไร เรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้เลยก่อนที่คุณจะเอาคืน นั่นก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณขาดทุนเพราะอะไร ปัญหาจริงๆอยู่ตรงไหน ถ้าคุณรู้ว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริง คุณจะแก้มันถูกจุด และจะทำให้คุณพัฒนาได้อย่างก้าวกระโดด คุณอาจพอร์ตแตก หรือคุณอาจขาดทุน และหลายครั้งที่มักจะคิดว่าเป็นที่กลยุทธ์เทรดหรือระบบเทรด แต่แท้ที่จริงแล้วมันคืออะไร การขาดทุนไม่ได้เกิดจากกลยุทธ์หรือเทคนิคในการเทรดเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากพฤติกรรมของคุณ ลองถามตัวเองดูว่าคุณเสี่ยงมากเกินไปไหม คุณ overtrade หรือเปล่า คุณใช้เลเวลเลทที่สูงเกินไปหรือเปล่า คุณไม่มี stop loss หรือเปล่า หรือถ้าคุณมี stop loss คุณเลื่อน stop loss หรือเปล่า มันแปลกนะครับที่เรามักจะเลื่อน stop loss แต่ปิดกำไรก่อนถึง ที พี และมันทำให้ส่งผลต่อการเทรดที่ไร้ซึ่งวินัย จนบางครั้งเวลาขาดทุนคุณก็ขาดทุนเยอะ หรืออาจจะนำไปสู่การพอร์ตแตกหรือสูญเสียพอร์ตนั้นไปเลยก็ได้ และมันจะกลายเป็นว่าคุณเทรดเพราะแค้นตลาด คุณต้องถามตัวเองนะครับว่าคุณเทรดเพราะแค้นตลาดหรือเปล่า อยากเอาคืนอย่างสุดความสามารถหรือเปล่า หรือคุณอาจจะติดนิสัยเทรดเพราะกลัวพลาด หรือเข้าออเดอร์มั่ว เพราะอยากได้เงินคืนเร็วๆ คุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า วิธีเช็คง่ายๆ ถ้าคุณเทรดแบบเดิมแล้วเสียเงินซ้ำๆ แปลว่าปัญหา อยู่ที่ตัวคุณ ไม่ใช่กลยุทธ์หรือระบบเทรด แต่มันอาจจะเป็นเพราะเหตุผลในการเข้าเทรดของคุณไม่ชัดเจนด้วยก็ได้ ข้อที่สอง หยุดใช้วิธีเดิมที่ทำให้คุณขาดทุน ถ้าสูตรเดิมทำให้คุณเจ๊งซ้ำๆ แล้วทำไมคุณยังใช้มันอยู่ สิ่งที่ผมพูดไม่ได้เน้นไปที่ระบบเทรด เพราะหลายคนมักเปลี่ยนระบบเทรดเพราะพอร์ตแตกหรือขาดทุน และผลลัพธ์ที่คุณจะได้ มันเลยทำให้คุณไม่ชำนาญในระบบเทรดไหนเลย คนเรามักจะคิดว่าแค่แก้ไขนิดเดียว เดี๋ยวจะชนะ แต่นั่นมันคือกับดัก วิธีรีเซ็ตตัวเอง ลองใช้กรอบเวลาใหม่ เช่น จากที่เคย scalping ใน เอ็ม หนึ่ง ให้เปลี่ยนเป็น swing trade ใน Time Frame เอช วัน ขึ้นไป ตัดสินใจแบบนักลงทุนไม่ใช่นักพนัน ถ้า indicator เดิมหรือกลยุทธ์เดิมใช้ไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่ามันใช้ไม่ได้ แต่มันอาจจะหมายความว่าคุณใช้ไม่เป็น เพราะเมื่อคุณเลือกมันและใช้มันอย่างต่อเนื่อง นั่นแสดงว่าระบบหรือกลยุทธ์นั้นเคยสร้างกำไรให้กับคุณ อย่าเพิ่งรีบทิ้งกลยุทธ์ที่คุณสั่งสมประสบการณ์มา ใช้กลยุทธ์ที่คุณเข้าใจ และสามารถทำตามเงื่อนไขได้อย่างครบถ้วน อย่าไหลตามกระแสที่คุณไม่เข้าใจ เพราะมันจะเปลี่ยนคุณไปในทุกการเทรด จนคุณไม่ชำนาญในระบบเทรดไหนเลย อย่าหวังในการทำสิ่งเดิมๆ เพื่อผลลัพธ์ที่แตกต่าง หากคุณเปลี่ยนระบบมามากพอแล้วไม่ได้กำไร ลองเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการเงินทุนของคุณดู คุณอาจจะเน้นไปที่ความเสี่ยงที่ต่ำลง และมันจะทำให้คุณเอาคืนตลาดได้เร็วกว่าที่คุณคิด ก่อนที่คุณจะเอาคืนตลาด คุณต้องรีเซ็ตจิตใจให้กลับมาอยู่ในสภาวะปกติเสียก่อน ถ้าคุณรีบเข้าสู่ตลาดเพื่อเอาคืน คุณนั่นแหละที่จะเป็นคนทำลายตัวเอง เพราะการที่คุณเพิ่งพอร์ตแตกมา คุณอาจจะกำลังเมากราฟอยู่ อาการที่ต้องระวังคือเทรดโดยที่ไม่มีแผน เฝ้ากราฟทั้งวันไม่เป็นอันทำอะไร รู้สึกว่าถ้าไม่ได้เทรดคุณจะเสียโอกาส หรือเรียกว่าอาการคันมือนั่นเอง วิธีการแบบนี้ไม่ใช่วิธีการของเทรดเดอร์มืออาชีพ เขาจะรอเป็นเย็นพอ ไม่มีอาการคันมือ ถ้าคุณยังอยู่ในสภาวะนี้ อย่าเพิ่งเทรด อย่าเพิ่งเติมเงินเพื่อเข้าไปเทรดเพื่อเอาคืน หยุดซ้ำเติมตัวเอง วิธีง่ายๆ คือเบี่ยงเบนความสนใจ ทำกิจกรรมใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับการเทรด ให้คุณได้โฟกัสในเรื่องใหม่ พักจิตใจจากการเทรด อาจจะเป็นการออกกำลังกายหรือออกไปพักผ่อน ออกไปเที่ยว ฝืนดึงตัวเองออกจากความทุกข์ ทำจนกว่าคุณจะลืมความเจ็บปวดนั้นได้ แล้วค่อยกลับมาเทรดใหม่ เมื่อคุณเริ่มคิดที่จะกลับมาเทรดอีกครั้ง สิ่งแรกที่คุณควรทำคือศึกษาเทรดเดอร์ที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วศึกษาว่าพวกเขารอดมาได้ยังไง ถามตัวเองว่าฉันกำลังพยายามเอาคืน หรือกำลังพยายามเอาชนะตัวเอง ถ้าคุณทำแบบเดิม คุณก็เป็นคนเดิมในอดีต ถ้าคุณทำสิ่งใหม่ และสามารถฝืนตัวเองในอดีตได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ชนะตัวเอง และเก่งยิ่งขึ้น ข้อที่สี่ กลับมาเทรดด้วยการสะสมความมั่นใจ สิ่งแรกก่อนที่คุณจะไปเทรดเอาคืน คุณต้องมีความมั่นใจ วิธีง่ายๆ คือ เปลี่ยนจากเดิมพันหนัก พักการ overtrade เก็บกำไรตามเงื่อนไข ลองเปิดหลอตที่เล็กที่สุดก่อน แล้วดูว่าคุณกลัวหรือมีความโลภหรือไม่ วิธีที่นักเทรดมืออาชีพใช้เมื่อพวกเขากลับมาเทรดหลังขาดทุน นั่นก็คือไม่รีบที่จะเอาคืนทั้งหมดในวันเดียว เทรดตามแผนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าครั้งที่แล้วคุณพังเพราะไม่มีแผนและเทรดตามอารมณ์ ครั้งนี้คุณต้องไม่ทำแบบเดิม และสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ คุณควรหยุดทันทีเมื่อได้กำไรติดต่อกัน สาม ครั้ง หรือหยุดทันทีเมื่อมีการขาดทุน ตามความเสี่ยงที่คุณรับไหว และอย่าคิดที่จะเอาคืน ไม่ได้กำไรก็ยังดีกว่าเสียพอร์ตไปในทันทีที่คุณเริ่มกลับมาเทรด ข้อที่ ห้า สร้างระบบเทรดเฉพาะกิจสำหรับการเอาคืน แทนที่คุณจะเทรดแบบเดิม ให้คุณสร้างกฎใหม่ ใช้ Time Frame ที่แม่นยำสำหรับคุณ และเป็น Time Frame ที่คุณรู้พฤติกรรมของกราฟมากที่สุด กำหนดกฎเหล็กได้กำไรสามไม้ติดกัน หยุดเทรด ลดความมั่นใจของคุณด้วยการถอนกำไรทั้งหมดที่คุณทำมา เปลี่ยนจากการเทรดเอาคืน เป็นการเทรดเพื่อสร้างนิสัยใหม่ คำถามที่ต้องถามตัวเอง นั่นก็คือ ถ้าฉันเอาคืนได้หมดแล้วยังไงต่อ ความหมายก็คือคุณก็จะเทรดต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป้าหมายของคุณไม่ใช่เงินที่เสียไป แต่เป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่และยาวนานกว่านั้น เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบเอาคืน สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเทรดไปเรื่อยๆ สุดท้ายเงินทุนก็จะกลับมาหาคุณ และกำไรก็จะตามมาเช่นเดียวกัน ความแตกต่างระหว่างเทรดเดอร์ธรรมดากับเศรษฐีที่รอดจากตลาดนี้ พวกเขาไม่ได้แค่เอาคืน แต่พวกเขาเปลี่ยนตัวเอง พวกเขาเรียนรู้จากการขาดทุน และใช้มันเป็นจุดเปลี่ยน พวกเขาไม่หมกมุ่นกับอดีต แต่โฟกัสกับการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีขึ้น การขาดทุนเป็นเรื่องปกติ แต่การปล่อยให้มันควบคุมชีวิตของคุณไม่ใช่เรื่องปกติ คนที่รอดจากตลาดนี้ได้ ไม่ใช่คนที่เทรดเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีที่สุด บริหารจัดการเงินของตัวเองได้ดีที่สุด เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางบวก หรืออารมณ์ทางลบ และสิ่งสำคัญคือคุณเลือกได้ว่าคุณจะเป็นเทรดเดอร์ที่เอาคืนแบบนักพนัน หรือเป็นเทรดเดอร์ที่เปลี่ยนตัวเองเพื่ออนาคต ถ้าคุณเลือกอย่างที่สอง คุณจะไม่ได้แค่เงินทุนคืน แต่คุณจะได้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม รายได้ที่มากขึ้น ความยั่งยืนของสายอาชีพที่มากขึ้น และสิ่งที่คุณจะได้เหนือกว่าใคร นั่นคืออิสรภาพที่มากขึ้น นั่นเอง